สวัสดีทุกคน วันนี้มาสายหน่อยนะคะ คือเมื่อคืนนี้แกอาละวาดทั้งคืน เรานอนไม่ได้ เราต้องแยกไปนอนอีกโรงแรมหนึ่ง
Mhm.
คือแก คือ เหมือนแกหลงแล้วแกก็เห็นภาพเหมือนภาพหลอนกลางคืนน่ะ
Okay, komm schon.
คือเรานอนกันคนละเตียง แกเห็นภาพหลอนว่าเราเอาผู้ชายมานอนอะไรแบบเนี้ย เราก็เลยต้องให้แกนอนคนเดียวเพราะแกเอะอะโวยวาย ตอนเช้าก็เลย ก็ออกมาพาแกไปกินอาหารเช้า แล้วก็ส่งกินอาหารเช้าเสร็จดูแลเสร็จเราก็กลับไปโรงแรมเรา คือตอนนี้เราแยกไปอยู่โรงแรมอีกที่หนึ่ง เพราะว่าแกอะ
Viele Süßigkeiten essen.
อาละวาดมากเอะอะโวยวาย คือเขาเห็นไม่ได้เห็นเราอยู่คนเดียวเห็นว่าเราอะ
Viele die Süßigkeiten, okay? Der ist
มีผู้ชายมานอนด้วย
nur Süßigkeiten. Nicht auch
ทั้งๆที่ไม่ได้มีอะ
äh, ich ein bisschen äh, irgendwas äh, essen auch nicht nur die Süßigkeiten.
คือ แก คือภาพมันหลอนน่ะเราก็เข้าใจอยู่คนแก่ก็จะเป็นอย่างเงี้ย แม่เราก็เคยเป็น
Nicht nur Kuchen, Kuchen.
ก็ตอนนี้เราก็ไปเช่าโรงแรมอยู่ อยู่ไม่ได้ไกล อยู่ใกล้ๆแก ตอนเช้าก็มาดู พอตอนเย็นก็มาพาไปกินข้าว
Äh,
พอโต ตอนคืนหลังจากแกนอนแล้วก็ให้แกนอนคนเดียว
hm.
เพราะว่าไม่งั้นเราก็นอนไม่ได้เลยทั้งคืน เอะอะโวยวายทั้งคืน แล้วก็คือ
Okay,
พอเอะอะโวยวายแล้วแกก็เหมือนอยากจะขว้างปาข้าวของอะไรแบบเนี้ย
dann gut Appetit นะ
คือ
Ich gehe aber
มันเป็นอาการของคนหลงลืมนะคะ